จะส่งนมแม่ไปให้ลูกกินที่ต่างจังหวัด แพ็คนมแม่แบบไหนไม่ให้นมละลายนมไม่เสีย จะส่งนมแม่แบบไหนให้จัดส่งนมแม่ถึงหน้าบ้านสะดวกสบายผู้รับที่สุด
จะแพ็คนมแม่ใส่กล่องโฟมดีไหมนะอืมไม่ต้อง เขามีบริการแพ็คพร้อมส่ง
ให้แม่มั่นใจนมแม่ไม่ละลาย จัดส่งตรงถึงหน้าบ้าน ให้ลูกคุณแม่ พร้อมกินนมแม่นี้ได้เลย เพียงแค่คุณแม่ใช้บริการจัดส่งนมแม่ผ่าน Inter Express Logistics ที่จัดส่งสินค้าควบคุมอุณหภูมิ เช่น นมแม่ อาหารแช่แข็ง อาหารแช่เย็น สินค้าประเภทอาหารจัดส่งได้ทั่วประเทศ และจัดส่งถึงหน้าบ้านผู้รับสะดวกที่สุด Inter Express Logistics มีบริการ Interpack แพ็คพร้อมส่ง คุณแม่เตรียมแค่นมแม่ไป ทีมงานดูแลแพ็คนมแม่ด้วยวัสดุอุปกรณ์และสูตรการแพ็คที่ได้มาตรฐาน ให้แม่อุ่นใจนมแม่ไม่เสีย
แพ็คพร้อมส่งเรียบร้อยแล้วค่ะแม่ ข้างกล่องมีสติกเกอร์ระบุ เก็บรักษาอุณหภูมิภายในกล่องน้อยกว่าลบสิบห้าองศาเซลเซียส และมีสติกเกอร์นมแม่ด้วย
นมแม่ทุกหยดมีค่า เก็บรักษาคุณภาพนมแม่ ส่งนมแม่ถึงลูกน้อยด้วยขนส่งที่ได้คุณภาพ ส่งรักจากแม่สู่ลูก ลูกค้าใหม่ ส่งนมแม่ฟรี โปรโมชั่นนี้มีตั้งแต่วันที่ สิบสอง ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม หกสิบหก นี้ ลูกค้าเก่ารับส่วนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เฉพาะบริการ Interpack กับสาขาที่กำหนดจำกัด หนึ่ง ท่านต่อหนึ่งสิทธิ์นะคะ ถ้าเป็นเรื่องส่งนมแม่ให้ Inter Express Logistics ได้ดูแลแม่ๆเรื่องนี้ อย่าลืมไปใช้บริการนี้กันนะคะ แม่ๆเข้าไปสอบถามข้อมูลการบริการส่งนมแม่ได้ที่ช่องทางการติดต่อตามนี้เลยค่ะ แค่ทำงานไปด้วยปั๊มนมให้ลูกกินไปด้วยก็เหนื่อยแล้วแม่ อย่าให้ตัวเองต้องมาเหนื่อยแล้วก็ลำบากกับการจัดส่งนมแม่ไปให้ลูกกินที่ต่างจังหวัด แล้วต้องมานั่งลุ้นว่านมแม่จะละลายไหมจะเสียหรือเปล่าลูกจะกินได้ไหม ให้การแพ็คนมและส่งนมแม่ส่งตรงถึงหน้าบ้านลูกคุณแม่ที่ต่างจังหวัด โดย Inter Express Logistics เหมือนกันกับแม่โบนะคะ
แล้ววันนี้ขนส่ง Inter Express Logistics ก็เข้ามาจะส่งนมแม่ถึงหน้าบ้านแม่โบกันเลยค่ะ พี่คนมาส่งเปิดประตูห้องเก็บของออกมา ไอความเย็นลอยฟุ้งออกมาแบบนี้แม่โบอุ่นใจมากๆเลย แล้วพี่เขาก็แกะกล่องบรรจุนมออกมาให้เราเห็นสภาพนมแม่แช่แข็งของเรา และเช็คว่านมแม่ของเรายังอยู่ดีไหมนมแม่ละลายหรือไม่ แล้วคือดีใจมากๆเลยแม่ นมแม่ยังอยู่ดีนมแม่ไม่ละลายจัดส่งตรงถึงหน้าบ้านสะดวกสบายที่สุดเลยค่ะ